เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมและพี่มหัศจรรย์ได้เข้ารับการอบรมการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณและภาษาคอมพิวเตอร์ coding ที่สชและสสวทร่วมจัด มีเพื่อนๆหลายโรงเรียนที่มาจากทั่วประเทศเข้ารับการอบรมในครั้งนี้ เมื่ออบรมเสร็จ ทางโรงเรียน Sunsermwit ได้ถูกคัดเลือกหนึ่งในสิบหกโรงเรียนทั่วประเทศ เข้ารับการแข่งขันการสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณและภาษาคอมพิวเตอร์ coding ผมและพี่มหัศจรรย์ได้จัดได้คิดทำโครงงานสัญญาณเตือนภัยอัจฉริยะ และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ส่วนรางวัลชนะเลิศทางโรงเรียนจิตรลดารับไปครับ ทางโรงเรียนจิตรลดาทำเป็นกังหันน้ำชัยพัฒนาของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ และเมื่อในปีนี้ทางโรงเรียนของผมจัดตั้งชุมนุม coding และผมได้มาเผยแพร่ข้อมูลที่ผมไปอบรมในครั้งนั้น มาให้เพื่อนๆและน้องๆภายในโรงเรียนได้รู้ครับ
โครงงานนวัตกรรมวิทยาการการคำนวณ และภาษาคอมพิวเตอร์ เรื่องสัญญาณเตือนภัยอัจฉริยะ คณะผู้จัดทำ หนึ่ง เด็กชายภูมิแผ่นดินบานอิน สอง เด็กชายศิรโชติ นวลมา สาม เด็กชายกฤษณพงษ์ช้างงาม ครูที่ปรึกษา หนึ่ง ครูชูศรีสัตยานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียน Sunsermwit สอง ครูสุชาติ ชกพิบูลรัตน์ ครูผู้สอนวิชาวิทยาศาสตร์ สาม ครูวันวิสาสุขมี ครูผู้สอนวิชาคอมพิวเตอร์ ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ปัญหาโจรผู้ร้ายเป็นภัยใกล้ตัวสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นโจรปล้นร้านสะดวกซื้อ ฉกชิงของมีค่า ขโมยรถจักรยานยนต์ หรือขึ้นบ้านเรือนเพื่อป้องกันทรัพย์สินภายในบ้าน เราไม่อาจคาดเดาสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ บางรายอาจสูญเสียทรัพย์สิน แต่บางรายอาจได้รับอันตราย หรือถึงขั้นบาดเจ็บ หรือถึงขั้นเสียชีวิต ฉะนั้นการหาวิธีป้องกันขโมยขึ้นบ้าน จึงเป็นทางออกที่หลายคนเลือก ผู้จัดทำโครงงานจึงคิดนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา โดยคิดทำโครงงานสัญญาณเตือนภัยอัจฉริยะ ถ้าบ้านไหนติดตั้งระบบนี้จะช่วยจะช่วยป้องกันขโมยขึ้นบ้านได้ดี ซึ่งเซ็นเซอร์จะตรวจจับวัตถุ จะส่งเสียงดังเตือนภัยเข้าในแอปพลิเคชัน และจะสื่อสารส่งข้อความทางไลน์ ในกรณีมีคนบุกรุกภายในบ้าน ในเวลามีคนแอบมางัดบ้าน ก็จะรู้ตัวทันที แอปพลิเคชันจะส่งเสียงดังเตือนภัยเข้าข้อความทางไลน์ในสมาร์ทโฟนอีกด้วย อาจทำให้โจรตกใจและหนีออกไปในที่สุด และอาจทำให้ และอะและสามารถขัดขวางภารกิจของโจรได้ดี และสามารถจับตัวจับตัวผู้ร้ายได้ด้วย วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาบอร์ด ไอ พี เอส ที Wi-Fi และโปรแกรม เค บี ไอ ดี อี เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ สอง เพื่อจัดทำระบบสัญญาณเตือนภัย สามารถแจ้งสามารถใช้ประโยชน์แจ้งเตือนเบื้องต้นให้แก่ประชาชนหรือบุคคลทั่วไป สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีราคาถูก สาม เซ็นเซอร์จะตรวจจับวัตถุที่บุกรุกภายในอาคาร ในขณะที่ไม่มีใครอยู่ ในขณะที่ไม่มีใครอยู่ ไลน์จะส่งข้อความในสมาร์ทโฟนของเจ้าของบ้าน
แนวคิดที่เกี่ยวข้อง หลักแนวความคิดวิชาวิทยาศาสตร์ มีการออกแบบระบบสัญญาณเตือนภัยอัจฉริยะ และออกแบบบ้านจำลอง ค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับบอร์ด ไอ พี เอส ที Wi-Fi การเขียนโปรแกรม เค บี ไอ ดี อี และการต่อสัญญาณไฟโมดูลรีเลย์ เป็นการหาความรู้นอกห้องเรียน ได้ลองผิดลองถูกหลายครั้งจนแก้ปัญหาได้สำเร็จ หลักแนวความคิดวิชาเทคโนโลยี มีการกำหนดปัญหา หาสาเหตุของปัญหา ได้ลงมือแก้ปัญหาโดยการลงมือปฏิบัติทำจริง โดยการเขียนโปรแกรม เค บี ไอ ดี อี โดยใช้บอร์ด ไอ พี เอส ที Wi-Fi และจะมีเสียงสัญญาณไซเรนแจ้งเตือน และจะส่งข้อความไปยังแอปพลิเคชัน ไลน์ ในสมาร์ทโฟน เป็นการวิวัฒนาการในโลกอนาคตและเป็นนวัตกรรมใหม่ หลักแนวความคิดวิชาคณิตศาสตร์ อุปกรณ์ตอบโจทย์ อุปกรณ์ที่ตอบโจทย์ให้เหมาะสมเกี่ยวกับการใช้ดังนี้ หนึ่ง บอร์ด ไอ พี เอส ที Wi-Fi เอาไว้เชื่อมต่อกับสาย ยู เอส บี เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ในรูปแบบ Micro ยู เอส บี เพื่อสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ สอง โปรแกรม เค บี ไอ ดี อี เป็นโปรแกรมไว้เขียนบนบอร์ด โดยคือบอร์ด ไอ พี เอส ที Wi-Fi สาม รีเลย์ แซด เอ็กซ์ Sonar วัน เอ็ม หรือที่ตรวจจับวัตถุ โดยมีการคำนวณระยะทาง โดยใช้หลักการคือ ถ้า แซด เอ็กซ์ Sonar วัน เอ็ม ตรวจจับวัตถุได้ สัญญาณไซเรนก็จะดังขึ้น สี่ โมดูลรีเลย์เปิดปิดไฟ สองช่อง โดยใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ เสียบไปที่บอร์ด ไอ พี เอส ที Wi-Fi ที่มีไฟเข้า ห้า โวลต์ แล้วเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ ไปที่ไซเรน ห้า ไซเรน ไซเรน จะมีเสียงและสีไฟกระพริบ ทำให้รู้สึกมีความผิดปกติ ผู้คนภายในบ้านและผู้คนข้างบ้านก็จะรู้สึกถึงความผิดปกติ ห้า หก สมาร์ทโฟนไว้ใช้รับข้อความสื่อสาร จากระบบสัญญาณเตือนภัยอัจฉริยะ โดยใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ กลุ่มเป้าหมายหรือผู้ใช้ ห้องสำคัญภายในโรงเรียน เช่น ห้องธุรการ ห้องการเงิน บริษัทห้างร้าน องค์การบริหารส่วนตำบล ประโยชน์ที่ได้รับ เป็นการป้องกันการบุกรุกพื้นที่ของโจรและขัดขวางการทำงานของโจร สอง เป็นการพัฒนาต่อยอดโดยการนำธุรกิจ สาม สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในชุมชนได้จริง อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ บอร์ด ไอ พี เอส ที Wi-Fi สาย jumper โมดูลรีเลย์ หัวแจ็ค ดี ซี ตัวเมีย สมาร์ทโฟน ไซเรน และ แซด เอ็กซ์ Sonar วัน เอ็ม หรือที่ตรวจจับวัตถุครับ แผนผัง flowchart ก็คือ ถ้า แซด เอ็กซ์ Sonar วัน เอ็ม ตรวจจับพบผู้บุกรุกในระยะ สี่สิบ เซนติเมตร หรือน้อยกว่า ถ้าเกิดไม่จริง ก็จะ แซด เอ็กซ์ Sonar วัน เอ็ม ก็จะตรวจจับวัตถุใหม่ แต่ถ้าเกิดพบ ไซเรนก็จะร้องดังขึ้น และส่งข้อความไปยังแอปพลิเคชัน ไลน์ ในสมาร์ทโฟนครับ
วิธีการดำเนินงาน ขั้นตอนที่หนึ่ง ออกแบบบ้านจำลอง ขั้นตอนที่สอง ศึกษาการต่อวง ศึกษาการเขียนโปรแกรม เค บี ไอ ดี อี และบอร์ด ไอ พี เอส ที Wi-Fi ขั้นตอนที่สาม ศึกษาการต่อวงจรไฟฟ้า ขั้นตอนที่สี่ สมัครเข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ และลงทะเบียนบริการ ไลน์ Notify ขั้นตอนที่ห้า ทดลองติดตั้งสัญญาณเตือนภัยในบ้านพักที่อยู่อาศัย
ผลการทดลอง ผลจากการทดลองเขียนโปรแกรมให้เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุนั้น คณะผู้จัดทำได้แก้ไขโปรแกรม ปรับระยะทางของ แซด เอ็กซ์ Sonar วัน เอ็ม ตรวจจับวัตถุ และตั้งหน่วยเวลา และติดตั้งตัว แซด เอ็กซ์ Sonar วัน เอ็ม ตรวจจับวัตถุให้เหมาะสมกับสถานที่ และมีความผิดพลาดให้น้อยที่สุด สรุปได้ว่าทั้งโปรแกรมและตัวชิ้นงานทุกส่วนมีความสำคัญต่อผลงานชิ้นนี้ ดังนั้นแม้ว่าจะเกิดเหตุขัดข้องและอุปสรรคในการทำงาน แต่เมื่อทำงานทำการปรับปรุงแก้ไขแล้ว เครื่องเซ็นเซอร์กันขโมยจะแจ้งเตือนแอปพลิเคชัน ไลน์ ผ่านสมาร์ทโฟน ถือว่าใช้งานได้ดี ผลการดำเนินงาน การสร้างโครงงานสัญญาณเตือนอัจฉริยะ เตือนผ่านเครื่องสมาร์ทโฟนที่มีลักษณะเด่นคือ หนึ่ง มีคุณลักษณะใช้งานที่ง่ายและราคาประหยัด สอง สามารถเพิ่มความปลอดภัยจากการบุกรุก สาม สามารถนำไปติดตั้งใช้งานได้จริง
สรุปผลและข้อเสนอแนะเพื่อพัฒนาผลงานต่อไป การทดสอบประสิทธิภาพโครงงานสัญญาณเตือนภัยอัจฉริยะ โดยทดสอบประสิทธิภาพพบว่าการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆในโครงงานสัญญาณเตือนภัยอัจฉริยะมีดังนี้ ครั้งที่หนึ่ง ทดลองเขียนโปรแกรม เค บี ไอ ดี อี ให้ผลลัพธ์ออกทางหลอดไฟ โดยใช้กำลังไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ผลปรากฏว่าถูกกระแสไฟฟ้าช็อต สาม แก้ปัญหาโดยการเปลี่ยนเป็นไซเรน เพราะมีกระแสไฟ สิบสอง โวลต์ จึงทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้น และยังสามารถประหยัดไฟฟ้าในชีวิตประจำวันได้อีก ทั้งยังมีเสียงแจ้งเตือนให้บุคคลภายนอกสังเกตความผิดปกติได้อีกด้วย ครั้งที่สอง ทดลองโปรแกรม เค บี ไอ ดี อี โดยตั้งระยะในโปรแกรมระยะห่างจากวัตถุ ห้า เซนติเมตร ตั้งเวลา หนึ่ง วินาที และติด แซด เอ็กซ์ Sonar วัน เอ็ม ตรวจจับวัตถุที่ประตูวัดจากพื้นขึ้นมา หนึ่ง เซนติเมตร ผลปรากฏว่า แซด เอ็กซ์ Sonar วัน เอ็ม ตรวจจับวัตถุได้เป็นบางครั้งหรือตรวจจับไม่ได้ แก้ปัญหาโดยการแก้ไขโปรแกรมเพิ่มระยะระยะห่างจากวัตถุ ห้า เซนติเมตร เป็น สามสิบ เซนติเมตร ติด แซด เอ็กซ์ Sonar วัน เอ็ม ตรวจจับวัตถุจากพื้นจาก หนึ่ง เซนติเมตร ขึ้นมาเป็น ยี่สิบ เซนติเมตร ผลปรากฏว่าตรวจสอบโปรแกรม แซด เอ็กซ์ Sonar วัน เอ็ม ตรวจจับวัตถุเร็วขึ้น แต่ยังไม่เป็นตามจุดมุ่งหมาย ครั้งที่สาม ผลการทดลองโปรแกรม เค บี ไอ ดี อี โดยตั้งระยะในโปรแกรมระยะห่างจากวัตถุ สามสิบ เซนติเมตร ตั้งเวลา หนึ่ง วินาที และติด แซด เอ็กซ์ Sonar วัน เอ็ม ตรวจจับวัตถุที่ประตูวัดจากพื้นขึ้นมา ห้า เซนติเมตร ผลปรากฏว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุเร็วขึ้น แต่ยังไม่เป็นตามจุดมุ่งหมาย แก้ปัญหาโดยการแก้ไขโปรแกรม เค บี ไอ ดี อี เพิ่มระยะทางตรวจจับวัตถุจาก สี่สิบ เซนติเมตร เปลี่ยนจากการตั้งเวลา หนึ่ง วินาที เป็น สองร้อย มิลลิวินาที ติด แซด เอ็กซ์ Sonar วัน เอ็ม ตรวจจับวัตถุจากพื้นขึ้นมา ยี่สิบ เซนติเมตร จากผลปรากฏว่าตรวจสอบโปรแกรม แซด เอ็กซ์ Sonar วัน เอ็ม ตรวจจับวัตถุได้แม่นยำขึ้นตรงไปตามความต้องการของผู้ใช้บริการ ตรวจจับวัตถุเร็วขึ้น แต่ยังไม่เป็นตามจุดมุ่งหมาย ตอนนี้นะครับผมได้นำสัญญาณเตือนภัยอัจฉริยะมาติดตั้งที่ห้องพยาบาลนะครับ เพราะว่าห้องพยาบาลจะมีเด็ก หรือคนที่ไม่สบายมาหยิบยากินเอง อาจจะหยิบยาไปผิดตัวและเกิดความอันตรายผมจึงได้นำสัญญาณเตือนภัยอัจฉริยะมาติดตั้งที่ห้องพยาบาล เพื่อเวลามีเด็กหรือใครมาหยิบยา คุณครูจะได้รับการแจ้งเตือนผ่านสมาร์ทโฟน โดยผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือคนที่อยู่บริเวณแถวนี้ได้ยินเสียงแจ้งเตือนของไซเรนทำให้อาจมาหยิบยาให้ถูกตัวและปลอดภัยครับ
โอ้ อะไรเนี่ย มันแจ้งเตือนมา มีคนมา อ้าว อะไรกันเหรอ มาหายากันเหรอ
ใช่ครับพี่
นี่ได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่ผมได้ติดตั้งเอาไว้ ของระบบสัญญาณเตือนภัยอัจฉริยะครับ อ้าว เป็นอะไรเหรอ
มันพร้อมหนีบนิ้วครับ
อะไรนะครับ
มันพร้อมหนีบนิ้วครับ
ไม้ม็อบหนีบนิ้ว โอ้ย แผลเป็นรอยเลย บวมเป่งเลย